โอเคทุกคนก็สวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกคนกันนะครับอยู่ช่อง Tawan Tank วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map Livetopia เดี๋ยวเราสิ่งที่ผมจะแบบ วันนี้ผมจะไปเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุกกันแล้วกันนะ ว่าผมจะไป The Splash Zone นะ วันนี้ผมจะไปเล่นที่รองแก้วกัน ชื่อก็ประหลาดเนาะ อืม รอตั้งหนึ่งนาทีตัดไปเลย ตอนนี้เหมือนเครื่องมันก็จะมาแล้วนะ โอเค คือผมเล่นแบบซูมเข้าแล้วคน เอ้า หลุด เอ้า ไปไม่ทัน อ่าโซนนี้รออีกตั้งหนึ่งนาทีนะ เฮ้ยรอใหม่ โอเคมันมาแล้ว เออ โอเค นั่งแถวหน้าดีกว่านะทุกคน นั่งหน้ายิงเสียว อือหือ รอมันไปรอมันไป ไปแล้วโอ้มาไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวตอนมันลงมันอย่างเสียวเลยทุกคน เออเฮ้ย โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ยเตียงกะเตียงกะโอ้ยอู้อู้อู้ ว้า โอ้ตีอีกแล้วโอ้โหโอ้ยังน่ากลัว อู้เฮ้ยเฮ้ย ลมต้องตีแรงมากเลยทุกคน อือหืออือหืออือหือ พันรอบหอพันรอบหอ ก็ อย่างนี้แต่ว่า ชิบโบ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห แค่นี้ไม่พอนะทุกคน อ่ะผมลอง ลองมาลองกันอีกครั้งนะทุกคน รอบนี้ผมจะมาลองกันอีกครั้ง โอเคว่ามันจะเป็นยังไง อืม มันน่าดูเลยอ่ะ อืม ไม่มีใครมานั่งเลยฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ เออ อืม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  ตอนนี้ยังโอเค ยังโอเค ถ้าในชีวิตจริงอ้วกแตกนะทุกคน แล้วนี่คือสวนสนุกที่ไม่มีความปลอดภัยว้าว โอ้โห โอ้ โห โอ้ อืม เห็นท้องฟ้าเต็มๆ นี่คือผมเล่นตอนกลางคืนใน livetopia อือหือ แค่ในเกมก็เสียววาบเลย ว่า แบบ นี่ลงน้ำ ลงน้ำ อุ้ย โอ้โห ตีลังกา ตีลังกา ซ้าย อืม โอเค น่าจะใกล้ที่เดิมแล้ว ตีลังกาอีกหน่อย ตีลังกาอีกหน่อย แล้วก็กลับไปที่เดิม มาผมไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปดีกว่านะ อืม โอเค ผมไปเล่นสไลด์น้ำดีกว่า โอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไรมาก คือเป็นแค่สไลเดอร์นะทุกคน อันนี้คือจุดที่ตอนที่มันลงน้ำมา โอ้โห แบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมคงเล่นได้อีกไม่มาก วันนี้ผมก็คือจะเน้นที่รถไฟเหาะ ที่รองแก้วอ่ะ มันชื่อที่รองแก้ว โอเค เดี๋ยวปีนหน้าผานะ เอ้ย อันนี้อะไร อย่างนี้เลย ฮึบ อืม ปีนไป กระโดดน้ำแน่ๆ กระโดดน้ำ กระโดด อ๋อนี้ คือ อ่ะ กระโดดน้ำ โอเค ปิดคลิปในห่วงยาง เฮ้ย ห่วงยางขยับได้ด้วย อืม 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 โอเค ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย นี่คือการแบบมาเล่นอัปเดตของ livetopia ที่อยู่ตอนนี้เป็นคร่าวๆนะทุกคน